เองก็เคยแสวงหามาก่อนนั้น ท่านจึงเมตตาอนุเคราะห์รับไว้อย่างเห็นใจ และความนี้ จะเห็นได้จากประวัติของหลวงปู่อ่อนสาสุขกาโร แห่งวัดประชาชุมพลพัฒนาบ้านหนองใหญ่ตำบลบ้านจันทร์อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี ที่ได้กล่าวไว้ว่า ในพรรษาที่ 8 ปีพุทธศักราช 2495 ได้จำพรรษากับพระคุณเจ้าหลวงปู่มหาบัว และพระคุณเจ้าหลวงปู่สุบิน ที่ป่าช้าแห่งหนึ่งในอำเภอคำชีจังหวัดมุกดาหารในปัจจุบัน ในปีพุทธศักราช 2497 เมื่อน้องสาวคนเล็กได้แต่งงานออกเรือนไปนั้น ท่านก็ได้ย้อนกลับมาบ้านตาดอีกครั้ง ทั้งนี้ด้วยความเป็นห่วงและระลึกถึงคุณของโยมมารดา ท่านจึงได้พาโยมมารดาไปบวชชีที่วัดของหมู่บ้าน จากนั้น ท่านก็ได้พาแม่ชีโยมมารดาไปปฏิบัติธรรมที่จังหวัดจันทบุรี1 ปี
ปีพ.ศ. 2497 ฉันแต่งงานเดือน 12 ขึ้น 10 ค่ำแรม 6 ค่ำท่านก็มาบวชเอาแม่ไป ท่านมาตั้งแต่วันแต่งงานมาตั้งแต่วันนั้น
จดหมายมาก็จำไม่ได้ชัดเจนว่าแต่อแหลมสิงห์จจันทบุรีว่าอย่างนี้นะ
แหลมสิงห์เหรอ
อแหลมสิงห์อะนะ
อ๋ออ่าวแหลมสิงห์
คงจะเป็นวัดใหม่สถานีทดลอง
อ๋อ
วัดใหม่สถานีรถทดลองนี่แหละอแหลมสิงห์จจันทบุรีนี่แหละถ้าจำไม่ผิดนะ
ปีต่อมา แม่ชีโยมมารดาก็ได้ล้มป่วยลง ท่านจึงต้องพากลับมารักษาที่บ้านตาดตามเดิม และการกลับมาครั้งนี้ ท่านจะรู้หรือไม่ว่า ท่านจะต้องรับภาระปฏิบัติที่ยิ่งใหญ่บนแผ่นดินแดนเกิดนี้ในเวลาต่อมา ด้วยว่าญาติโยมต่างพากันขอร้องและนิมนต์ให้ท่านจำพรรษาเสียที่บ้านตาด เพื่อเป็นที่พึ่งพิงแก่บรรดาญาติโยมและผู้ที่เลื่อมใสศรัทธาทั้งหลาย ทั้งนี้ โดยจะถวายที่ดินเพื่อสร้างวัดให้เป็นการถาวรสืบไป ด้วยเมตตาธรรมที่มีต่อความต้องการของญาติโยมดังกล่าว ท่านจึงตกลงรับนิมนต์นั้น และการเตรียมการสร้างวัดป่าบ้านตาด ก็ได้เริ่มขึ้นในปีพุทธศักราช 2499 นั่นเอง และนับจากนั้น ท่านก็หาได้ออกธุดงค์ไปยังที่อื่นอีกไม่ คงตั้งหน้าปฏิบัติศาสนกิจ ทนุบำรุงวัด พร้อมทั้งกล่อมเกลาสั่งสอนสานุศิษย์และพุทธบริษัททั้งหลายณวัดป่าบ้านตาดนี้ตลอดมา หากมิได้รู้ล่วงหน้าหรือมีใครบอกเล่ามาก่อนแล้ว ก็คงเป็นการยากนักที่จะรู้ว่า ถนนที่เรียงรายไปด้วยต้นขี้เหล็กนี้ คือเส้นทางที่มุ่งเข้าสู่ประตูใหญ่ของวัดป่าบ้านตาดในปัจจุบันนี้เป็นแน่ ด้วยว่าหาได้มีป้ายหรือซุ้มหน้าวัดดังวัดอื่นๆไม่ ทั้งนี้ อาจเป็นปริศนาธรรมที่ชวนให้คิดว่า อันกิเลสที่สร้างทุกข์ในใจนั้นหาได้มีป้ายชื่อไม่ และสติปัญญาที่ใช้ถอนกิเลสนั้นเล่า ก็มิได้มีป้ายชื่อเช่นกัน แต่ก็สามารถทำให้พ้นทุกข์ได้ดังนี้ ภายในบริเวณพื้นที่ประมาณ 163 ไร่ ซึ่งรายล้อมไว้ด้วยรั้วคอนกรีตนี้ ปกคลุมไปด้วยป่าธรรมชาติที่เงียบสงบและร่มรื่นนัก นอกจากศาลาการประเรียนไม้หลังใหญ่ที่ตั้งเด่นอยู่กลางลานแล้ว กุฏิของพระภิกษุสามเณร ก็ดูโดดเดี่ยวเสมือนอยู่ในป่าเพียงลำพัง เหมาะแก่การบำเพ็ญเพียรภาวนายิ่ง อาณาเขตสำหรับปฏิบัติธรรมของสงฆ์อุบาสกและอุบาสิกา แบ่งแยกกันโดยเด็ดขาดชัดเจน กุฏิทุกหลัง นอกจากจะจัดสร้างแบบง่ายๆและจำเพาะเพียงคนเดียวแล้ว ยังหาได้มีเครื่องอำนวยความสะดวกเกินความจำเป็นไม่ นอกจากจีวรเก่าที่ใช้กันลมและฝนแล้ว คงมีเพียงมุ้งกลดผ้าห่มเสื่อเครื่องอัฐบริขารตะเกียงหรือเทียนไข รวมทั้งของใช้ที่จำเป็นอื่นๆอีกไม่มากนัก ด้านหัวนอน จะมีพระพุทธรูปหรือรูปของครูบาอาจารย์ติดไว้ เพื่อเป็นสรณะแห่งการบำเพ็ญภาวนานั้นทุกกุฏิ และสิ่งสำคัญที่จะขาดเสียมิได้ก็คือ ด้านล่างของกุฏิทุกหลัง ไม่ห่างนัก จะต้องมีทางเดินจงกรม อย่างน้อยหนึ่งเส้นทาง ระยะความยาวประมาณ 25 ก้าว ปลายทางทั้งสองด้าน มีโคมเทียนติดตั้งไว้เพื่อให้แสงสว่างยามค่ำคืน ทุกชีวิตอยู่กับความเรียบง่ายสันโดษ มุ่งมั่นกับภาระปฏิบัติ เพื่อภาวนามยปัญญาอย่างมั่นคง สำหรับศาลาไม้หลังใหญ่ ซึ่งมีเพียงศาลาเดียวในวัดนี้ ด้านบน นอกจากจะใช้เป็นที่ประดิษฐานพระประธานองค์ใหญ่แล้ว ยังใช้เป็นที่ประชุมสงฆ์เพื่อทำสังฆกรรมร่วมกันเช่น สวดพระปาติโมกข์ อธิษฐานเข้าพรรษา สวดปวารณา และกรานกฐินเป็นต้น ด้านหน้าและหลังองค์พระประธานนั้น ตั้งและติดรูปของพระอริยสงฆ์ต่างๆซึ่งหลวงตาพระมหาบัวเคยบอกว่า ท่านกราบได้โดยสนิทใจแล้วเป็นต้นว่า หลวงปู่เสากันตะสีโล หลวงปู่มั่นภูริทัตโต สมเด็จพระสังฆราชชื่นนพวงศ์ พระธรรมเจดีย์จูมพันธุโล หลวงปู่เทศเทศรังสี หลวงปู่กงมาจิระปุญโญ หลวงปู่ฟั่นอาจาโร หลวงปู่แหวนสุจินโน หลวงปู่ขาวอนารโย หลวงปู่ลีธรรมทโร ด้านขวาสุดของพระพุทธรูป เป็นที่ประดิษฐานอัฐิธาตุของพระอาจารย์ที่สำคัญสำคัญ โดยเฉพาะอัฐิธาตุของพระอาจารย์หลวงปู่มั่นภูริทัตโต สำหรับศาลาด้านล่างนั้น นอกจากจะใช้เป็นที่ฉันภัตตาหารเช้าแล้ว ยังใช้เป็นที่แสดงธรรมและปฏิสันถานกับศรัทธาฆราวาสญาติโยมที่เข้ามากราบไหว้ฟังธรรมอย่างส